สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ เราได้มีการพูดถึงการยกระดับพืชสมุนไพรสร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ค่ะ ทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือสวทช.นะคะ ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการยกระดับคุณภาพชีวิต พื้นที่กุ้งกุลาร้องไห้ด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ ก็มีทั้งในส่วนของพืชสมุนไพรนะคะร่วมกับ 3 จังหวัดในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ก็คือศรีสะเกษ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม รวมทั้งสถาบันการศึกษาในพื้นที่โครงการมุ่งนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมยกระดับการปลูกพืชสมุนไพรนำร่องขิงไพลฟ้าทลายโจรพร้อมเชื่อมโยงบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนนะคะแล้วก็บริษัทกุยลิมหึ่งจำกัดนะคะรับซื้อผลผลิตคุณภาพตอบโจทย์ความต้องการทางตลาดเปิดช่องทางการตลาดใหม่สร้างเศรษฐกิจชุมชนและฐานรากให้ยั่งยืนโดยใช้ฐานทรัพยากรในพื้นที่ทางด้านศาสตราจารย์ดร.ชูกิจ ลิมปิจำนงผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกล่าวว่าประเทศไทยมีสมุนไพรกว่า 10,000 ชนิดโดยร้อยละ 15.5 ของชนิดสมุนไพรนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอุตสาหกรรมนะคะทั้งอุตสาหกรรมยาอุตสาหกรรมเครื่องสำอางอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยมูลค่าตลาดผลิตภัณฑ์สมุนไพรของไทยก็มีการขยายตัวถึง 5.2 หมื่นล้านบาททางสวทช.ค่ะในฐานะหน่วยงานวิจัยและพัฒนานะคะก็ได้มีการดำเนินงานด้านสมุนไพรตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำผ่านการทำงานร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายพันธมิตรทั้งการพัฒนาและการปรับปรุงพันธุ์การพัฒนาวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและระบบ Bioreactor นะคะสำหรับผลิตต้นพันธุ์สมุนไพรปลอดโรคการใช้สารชีวพันธุ์นะคะเพื่อจัดการโรคและแมลงศัตรูพืชการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนาโนอิมัลชันแปรรูปสมุนไพรการจัดทำฐานข้อมูลสมุนไพรเพื่อการใช้ประโยชน์ตลอดจนการให้บริการวิเคราะห์ทดสอบด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนอกจากความเชี่ยวชาญของนักวิจัยและความพร้อมของเครื่องมือแล้วนะคะทางสวทช.เนี่ยก็ยังได้ให้ความสำคัญต่อการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีสู่ชุมชนโดยใช้กลไกตลาดนำการผลิตซึ่งเป็นการทำงานที่บูรณาการความร่วมมือแบบจตุภาคีภาครัฐภาคเอกชนภาควิชาการแล้วก็ภาคประชาสังคมเพื่อสร้างการเรียนรู้และการเข้าถึงเทคโนโลยีของเกษตรกรภายใต้ความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะสวทช.ก็จะ ร่วมส่งเสริมนะคะสนับสนุนการวิจัยพัฒนาทดลองสาธิตแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยทำงานร่วมกันกับหน่วยงานระดับจังหวัดมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับเกษตรกรสามารถผลิตพืชสมุนไพรให้ได้คุณภาพและมาตรฐานซึ่งการดำเนินงานครั้งนี้ค่ะก็จะมีการนำร่องกับพืชสมุนไพร3ชนิดนะคะได้แก่ขิงไพรแล้วก็ฟ้าทลายโจรเบื้องต้นค่ะมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมหาสารคามและก็ร้อยเอ็ดนะคะให้ความสนใจนำร่องผลิตพืชสมุนไพรจำนวน 497 รายซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ประกอบกับรัฐบาลก็ได้กำหนดนโยบาย BCG Economy เป็นวาระแห่งชาตินะคะจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวให้เกิดเป็นโมเดลเศรษฐกิจฐานชีวภาพขึ้นแล้วก็จะมีการใช้ประโยชน์จากการหมุนเวียนทรัพยากรไปพร้อมๆกันเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรโดยไม่ทอดทิ้งปัญหาสิ่งแวดล้อมไว้ข้างหลังค่ะนอกจากนี้นะคะทางด้านนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็กล่าวถึงว่าจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยเฉพาะมิติทางด้านเศรษฐกิจและก็รายได้ของเกษตรกรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้โดยกำหนดกรอบแนวทางการดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยให้ดีขึ้นสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็งบนเส้นทางการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยกำหนดวาระสำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรมีกลไกขับเคลื่อนระดับจังหวัดเพื่อยกระดับสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานหรือแก๊ปนะคะสมุนไพรเป็นอีกทางหนึ่งที่ทางเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะปลูกเป็นพืชหลักหรือว่าเป็นพืชแซมซึ่งทางจังหวัดศรีสะเกษเองค่ะก็มีพื้นที่ปลูกสมุนไพรทั้งสิ้นเนี่ย317 ไร่นะคะมีเกษตรกรที่ปลูกสมุนไพร256 คนโดยปลูกสมุนไพรหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นขิงไพรฟ้าทลายโจรขมิ้นชันกระชายขาวเป็นต้นที่ผ่านมาค่ะผลผลิตก็นำไปแปรรูปนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรยาแผนโบราณที่โรงพยาบาลห้วยทับทันนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโรงพยาบาลขุนหาญและก็โรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติที่มีโรงงานแปรรูปอบแห้งนะคะทำลูกประคบแล้วก็ผลิตเวชสำอางภายใต้ความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะดำเนินงานในพื้นที่นำร่องที่เชื่อมโยงตลาดรับซื้อสมุนไพรในพื้นที่อำเภอราศีสไลยและอำเภอห้วยทับทันเกษตรกรเนี่ยก็จะได้รับการถ่ายทอดความรู้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและก็นวัตกรรมที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและก็มาตรฐานตรงกับความต้องการของบริษัทผู้รับซื้อนะคะเมื่อเกษตรกรมีความรู้แล้วก็ผลิตได้คุณภาพมีตลาดรองรับย่อมจะสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรที่มีทั้งรายได้และก็อาชีพที่มั่นคงได้ ทางด้านดร.วิวัฒน์กฤษดาสิมานะคะ Chief Supply Chain and Digitization Officer บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนนะคะก็กล่าวว่าทางบริษัทโอสถสภาเองเนี่ยดำเนินธุรกิจคู่สังคมไทยมายาวนานกว่า 131 ปี โดยยังคงรักษาสืบทอดแล้วก็พัฒนาการใช้สมุนไพรอย่างต่อเนื่อง สมุนไพรที่มีคุณภาพสูงเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตสินค้าทั้ง 3 กลุ่มของโอสถสภานะคะได้แก่กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มซึ่งครอบคลุมถึงเครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็เครื่องดื่ม Functional Drink กลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคลนะคะแล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโอสถสภาจึงร่วมส่งเสริมการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมายกระดับการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อสร้างความมั่นคงในการจัดหาสมุนไพรไทยที่มีคุณภาพและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมกับพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะคะด้วยวิสัยทัศน์การเป็นพลังเพื่อเสริมสร้างชีวิตโอสถสภาเนี่ยจึงดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านความยั่งยืนมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในสังคมแล้วก็แบ่งโอกาสทางเศรษฐกิจนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีการกำหนดให้สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับคู่ค้ารายย่อยซึ่งรวมถึงผู้จัดหาวัตถุดิบสมุนไพรแล้วก็การใช้ส่วนผสมสมุนไพรที่มาจากการจัดหาอย่างยั่งยืนด้วยจากเป้าหมายดังกล่าวค่ะจึงทำให้การทำงานร่วมกับสวทช.มหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานด้านเกษตรเนี่ยตลอดจนเกษตรกรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ยกระดับการผลิตการแปรรูปการพัฒนาต่อยอดสมุนไพรวัตถุดิบทางการเกษตรแล้วก็ทรัพยากรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะเพื่อเป็นแหล่งการผลิตวัตถุดิบสมุนไพรที่มีคุณภาพมาตรฐานแล้วก็มูลค่าสูงอย่างครบวงจรซึ่งจะสามารถช่วยยกระดับรายได้เพิ่มคุณภาพชีวิตของเกษตรกรแล้วก็ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนสังคมให้เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืนด้วยนะคะอันหนึ่งโครงการนี้ค่ะก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะด้านพืชสมุนไพรเป็นความร่วมมือระหว่างสวทช.จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนและบริษัทกุ้ยลิมหึ่งจำกัดนะคะนี่ก็คือความร่วมมือกันในส่วนของวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อเป็นการเสริมสร้างสนับสนุนให้เกิดความรู้ทางวิทยาศาสตร์ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่เกษตรกรสร้างศักยภาพการผลิตพืชสมุนไพรให้ได้มาตรฐานตรงตามความต้องการของตลาดส่งเสริมการแปรรูปพืชสมุนไพรเพิ่มมูลค่านะคะโดยกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานเชื่อมโยงกับตลาดรับซื้อสมุนไพรเพิ่มช่องทางการตลาดนะคะในการรับซื้อสมุนไพรตลอดจนบูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตพืชสมุนไพร แล้วก็มีช่องทางการตลาดที่รับซื้ออย่างแน่นอนโดยมีพื้นที่ดำเนินงานในจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดมหาสารคามแล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดมีพืชสมุนไพรนำร่องเนี่ยก็ได้แก่ขิงไพรแล้วก็ฟ้าทลายโจรนะคะนี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับพืชสมุนไพรสร้างรายได้ให้กับพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นะคะซึ่งทางภาคอีสานเนี่ยอย่างที่ทราบกันอยู่นะคะว่าเป็นพื้นที่แห้งแล้งเมื่อก่อนนี้ก็ไม่สามารถที่จะปลูกพืชผลอะไรได้นะคะจนกระทั่งก็มีโครงการต่างๆลงไปเพื่อที่จะทำการช่วยเหลือนะคะเพื่อให้พื้นที่เหล่านี้มีดินที่อุดมสมบูรณ์สามารถที่จะปลูกพืชได้ทางทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยจังหวัดศรีสะเกษร้อยเอ็ดมหาสารคามนะคะแล้วก็จังหวัดเหล่านี้เนี่ยตอนนี้ก็หันมายกระดับคุณภาพชีวิตโดยการนำสมุนไพรพืชสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะคะมาปลูกแล้วก็ส่งให้กับทางสถานประกอบการต่างๆเนี่ยได้นำไปแปรรูปต่อไปค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ผลสำรวจสิทธิ์บัตรทองปี 2565 เนี่ยเขาบอกว่าพบว่าประชาชนหน่วยบริการแล้วก็ภาคีต่างๆเนี่ยพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นนะคะทางด้านบอร์ดของคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.เนี่ยนะคะก็รับทราบผลการสำรวจความเห็นของประชาชนหน่วยบริการภาคีเครือข่ายต่อระบบบัตรทองปี 2565 พบว่ามีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของสปสช.แล้วก็ระบบบัตรทองเนี่ยเพิ่มขึ้นผลจากการพัฒนาระบบย้ายหน่วยบริการนะคะให้ได้สิทธิ์ทันทีผู้ป่วยในไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนะคะมะเร็งก็รักษาได้ทุกที่โดยที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 9 ประจำปี 2565 โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเนี่ยก็มีมติค่ะในที่ประชุมนะคะรับทราบผลการสำรวจนะคะความเห็นของประชาชนผู้ให้บริการแล้วก็องค์การภาคีที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานต่างๆก็พบว่าความพึงพอใจของประชาชนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 97.69% ส่วนของภาคีเครือข่ายนะคะภาคประชาชนก็อยู่ที่ 97.62% หน่วยงานบริการค่ะอยู่ที่ 86.19% นะคะสำหรับสิ่งที่ยังไม่พึงพอใจด้านประชาชนและก็องค์กรภาคีเครือข่ายเนี่ยก็ต้องการให้สามารถไปรักษาที่หน่วยบริการได้ทุกที่เพิ่มสิทธิการรักษาให้ครอบคลุมทุกโรคสร้างการรับรู้ในหน่วยงานมากยิ่งขึ้นนะคะเพิ่มการส่งเสริมการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่อีกทั้งยังขยายบริการให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ด้วยในส่วนของผู้ให้บริการและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.เนี่ยก็เป็นเรื่องปรับปรุงช่องทางนะคะในส่วนของการประสานงานเพราะว่าสายด่วน 330เนี่ยตอบคำถามได้ไม่ชัดเจนแล้วก็กำหนดหลักเกณฑ์งบประมาณการจ่ายเงินที่ชัดเจนนะคะเนื่องจากการปรับเปลี่ยนบ่อยทำให้เกิดความสับสนรวมถึงการสร้างระบบการงานเนี่ยมีส่วนร่วมในการพัฒนาระบบบริการที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ตลอดจนระบบการบันทึกข้อมูลนะคะการเบิกจ่ายที่มีความเสถียรเนี่ยมากขึ้นขณะเดียวกันค่ะได้มีข้อเสนอนะคะต่อการดำเนินงานของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบอกว่าข้อที่1เนี่ยจะต้องพัฒนาระบบสนับสนุนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเช่นระบบตรวจสอบสิทธิ์สำหรับประชาชน2นะคะก็จะเป็นการปรับปรุงแล้วก็ยกระดับระบบนะคะรวมไปถึงช่องทางการสนับสนุนหน่วยบริการสำหรับการส่งข้อมูลเพื่อขอรับการชดเชยนะคะต่อมาค่ะก็บอกว่าจะต้องพัฒนาระบบสนับสนุนช่องทางประสานงานนะคะอีกทั้งบริการด้านข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วชัดเจนแล้วก็ถูกต้องค่ะต่อมาก็บอกว่าจะต้องพัฒนาเพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของกลุ่มองค์กรภาคีมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้มีข้อเสนอต่อการเป็นระบบบริการของสิทธิบัตรทองด้วยเช่นจะต้องมีการสนับสนุนและส่งเสริมเพื่อลดความแออัดในการเข้ารับบริการในสถานพยาบาลและก็ระบบช่วยนัดหมายนะคะทบทวนระเบียบกฎเกณฑ์และก็งบประมาณขยายขอบเขตสิทธิประโยชน์เพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันด้วยนอกจากนี้ทางด้านแพทย์หญิงลลิยากองคำรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะก็บอกว่าจากผลสำรวจในปี 2564 จนถึง 2565 นี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของประชาชนหน่วยบริการหรือว่าภาคีเครือข่ายเองเนี่ยก็ต่างมีความพึงพอใจต่อระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นผลจากการพัฒนาระบบบริการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะสังเกตจากประเด็นความพึงพอใจค่ะจากผลสำรวจเช่นการลงทะเบียนสิทธิ์ย้ายหน่วยบริการให้ได้สิทธิ์ทันทีนะคะนโยบายผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัวในส่วนของโรคมะเร็งก็บอกว่ายังสามารถที่จะรักษาที่ไหนก็ได้นะคะการเพิ่มสิทธิประโยชน์ที่ผู้ป่วยแล้วก็ผู้รับบริการจะได้รับต่างๆเนี่ยก็มีความพึงพอใจอย่างสูงนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะในส่วนของกระบวนการสำรวจความเห็นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทางสปสช.นะคะทำมาตั้งแต่ในปี 2546 ซึ่งแต่ละปีค่ะการได้เสียงสะท้อนกลับมาก็ทำให้รู้ว่าการดำเนินงานนโยบายแล้วก็ระบบบริการของระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน และก็ควรที่จะปรับปรุงในส่วนไหนเพิ่มเติม ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาเพื่อมุ่งสร้างระบบบริการที่ตอบโจทย์ให้กับทั้งประชาชน ผู้ให้บริการนะคะ แล้วก็องค์กรภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสิทธิประโยชน์นะคะที่คนไทยเนี่ยพึงจะได้รับในส่วนของการดูแลในเรื่องของสุขภาพต่างๆนะคะทางสปสช.เขาก็พยายามที่จะมีการปรับปรุงแล้วก็ให้เข้ากับความต้องการของประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะในทุกๆปี โดยเฉพาะในปีนี้ค่ะผลการสำรวจออกมานะคะก็เรียกได้ว่าประชาชนเนี่ยมีความพึงพอใจค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะดูจากตัวเลขเพราะว่าทางสปสช.เขาก็มีการปรับปรุงแล้วก็มีการพัฒนาระบบต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลาค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน